能力แปลว่าความสามารถ อันนี้เป็น หนึ่งใน เป็นตัวที่สองนะคะ ใน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำใช้ทุกภาษา เนอเอิงเนงอย่างอีหนึ่งเลยอีลีชุอินลี่เนอเอิงเนงอย่างอีหนึ่งเลยอีลีชุอินลี่นะสนใจนะคะในส่วนของบทสะกด จู้อินสะกดพินอินคนละบทนะคะตรงนี้ จู้อินเนี่ยจะมีสามบทนะคะตรงนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตรงนี้ สองพันห้าร้อย บาท ตรงนี้จะสอนหมดเลยนะคะวิธีสะกดวิธีการเขียนจู้อินพินอินข้างคำนะคะการออกเสียงถ้าเราออกเสียงได้จะทำไงนะคะข้อดีของการออกเสียงเป็นก็คือมันเป๊ะนะคะออกเสียงได้เหมือนเจ้าของภาษาอ่ะต่อมา能力เรามาดูประโยคเกี่ยวกับ能力มีอะไรบ้าง นะ能力ถ้าเดี๋ยวเขามีความสามารถในการเป็นผู้นำที่เข้มแข็งอ่ะเราเขียนภาษาไทยก่อนเขามีความสามารถ ความสามารถภาษาจีนใช้คำว่า能力เขาใช้คำว่าทาทาในที่นี้เป็นเขาผู้ชายถ้าทาเขาผู้หญิงก็จะจะเปลี่ยนตรงเพี้ยนผังผู้โสเป็นหนุ่ยนะคะในตรงนี้จะอยู่ในบทศัพท์จีนบทศัพท์จีนตรงนี้จะประกอบไปด้วยเพี้ยนผังผู้โสตัวอินจื้อแล้วก็ฝันอี้词มันจะมีอยู่สิบเทคนิคในการจำศัพท์นะคะทำให้เราสามารถนำไปใช้แต่งประโยคได้ง่ายขึ้นทัก แอท สี่ห้าหก เอ บี ยู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะตรงนั้นมันเป็นเทคนิคล้วนๆเลยนะคะอ่ะต่อมา เราจะมาดูประโยคแรกกันเขามีความสามารถใน การเป็น ผู้นำ ที่เข้มแข็ง มีการขยายขึ้นมานะคะผู้นำแบบไหนผู้นำที่เข้มแข็งนะคะผู้นำใช้คำว่าอะไรนะคะผู้นำใช้คำว่าหลิงเต่านะคะคำว่าหลิงเต่า เลยอีเอิงลิงอย่างอีหลิง นะคะอย่างอินใช่ไหมออกเวลาออกเสียงลิงเต่าแต่ความจริงอ่ะตัวนี้ออกเสียงว่าลิงเต่า อ่ะเขียนยังไงลิงเต่านะคะ เห็นชัดไหม ลิงเต่า ลิงเต่าแปลว่าผู้นำแต่ตัวนี้อย่าลืมนะคะ เสียงสามเสียงสามออกเสียงเวลาจะทำให้มันเสียงเชื่อมกันเป็นเสียงมัน smooth ขึ้นนะคะเพื่อที่จะพูดได้เหมือนเจ้าของภาษาเลยอ่านว่าลิงเต่า ในภาษาจีนจะมีเรื่องของการเชื่อมเสียงอยู่นะคะอันนี้อยู่ที่บทการสนที่เสียงในภาษาจีน สองพันห้าร้อย บาททัก แอท สี่ห้าหก เอ บี ยู มันไม่ได้มีแค่นี้มันมีมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถพูดได้ไหลลื่นเหมือนเจ้าของภาษาเลยเขามีความสามารถในการเป็นผู้นำนะคะลิงเต่านะคะเข้มแข็งใช้คำว่าอะไรนะคะ能力แปลว่าความสามารถนะคะ เข้มแข็งใช้คำว่าเฉียงนะคะเข้มแข็งมากก็คือใช้คำว่าเหินเฉียง คำว่าเฉียงที่แปลว่าเข้มแข็งเฉียง เฉียงเสียเจนย่างเขียนเสียเจ้ย่างเขียนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ มีตัวโขสองตัวโอเค很强โอเค很强ในการเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเขามีถ้าโยโยแปลว่ามีอ่ะเรามาดูวิธีการแต่งประโยคกัน ถ้ามีใช้คำว่าโย ถ้าโย เอาคำเหล่านี้มาแต่งประโยค เห็นไหม จะทำให้เห็นมากที่สุดอ่ะ นี่แล้วกัน ถ้าโยเขามีมีอะไรความสามารถ能力ถ้า有能力ผู้นำหลิงเต่า ที่เข้มแข็ง很强他有很强领导努力อ่า领他有很强เขามีความเข้มแข็งใช่ไหม他有很强的领导能力นะคะเวลาเราแต่งเราจะต้องแต่งเป็นแบบนี้ อยากรู้ว่าทำไมต้องแต่งประโยคเรียงเรียงคำแบบนี้มันจะอยู่ในบทเรียนประโยคเรื่องของไวยากรณ์นะคะทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลย สองพันห้าร้อย บาททัก แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู ถ้า有很强很强เตอเตอแปลว่าของ 领导ผู้นำที่เข้มแข็ง เตอหลิงเต่า หลายคนไม่ทราบนะว่าคัดจีนเคอปุ้ยเรารับรับคัดภาษาจีนด้วยนะคะเรามีทีมงานคัดเพราะฉะนั้นทักมาได้เลยนะคะทำการบ้านไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคัดเป็นหมดแล้วก็มาทักเราได้เลยนะคะ ราคาเป็นแบบไหนถ้าคัดตัวซ้ำๆหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยนะคะเราก็จะดูนะคะอย่างหน้า เอ สี่ เงี้ยจะคิดหน้าละห้าบาทแต่ว่าถ้าให้แต่งประโยคแล้วก็เราดูความยากง่ายของแบบฝึกหัดเหล่านั้นถ้าให้เราตอบคำถามด้วยนะคะ อ่า level up ของ price ของราคามันก็จะสูงขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าหนึ่งเนี่ยให้คัดโดยที่ไม่มีตัวที่ซ้ำกันเลยอย่างเงี้ยนะคะอืมมันไม่ได้คัดซ้ำๆๆๆๆตัวเดียวเงี้ยอันนั้นก็จะหน้าละ หน้าละสิบห้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะก็ดูตามความ มันราคามันจะขึ้นกับหนึ่งความยากง่ายนะคะยงอี้เหินหนันหรือว่าอะไรเงี้ยอันที่สองก็คือขึ้นกับเวลานะคะบางคนเอามาวันนี้พรุ่งนี้ต้องการแล้วเงี้ยค่ะอืมหรือว่าวันนี้เอามาอีกเจ็ดวันเงี้ยราคามันก็จะต่างกันนะคะ อ่ะโอเคไปต่อ 他有很强的领导能力นะคะเขาเป็นผู้นำที่มีความสามารถ เขามีความสามารถในการเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง他有很强เออเนี่ยเขามีความสามารถ的领导能力นะคะหัวหน้าที่มีความสามารถของความเข้มแข็งเออ他有很强的领导能力โอเคนะแต่งประมาณนี้นะอันที่สองนะคะประโยคที่สอง ใช้คำว่า能力มีอะไรได้บ้างที่แสดงคำว่า能力ถ้า ความสามารถในการเรียนรู้ของเธอดีมาก ความ สามารถใช้คำว่าอะไรคะ能力นะ อ่าในการเรียนรู้เรียนรู้ใช้คำว่าอะไร学习ใช่ไหมคะแต่ในนี้คุณผู้จะใช้เออ学习เรียนรู้ ของเธอ ไปประธานต้องขึ้นก่อนใช่ไหม อืม ของเธอเธอในที่นี้คือหล่อนนะคะทาในที่นี้ก็จะเป็นทาผู้หญิง อ่าทาเตอ อ่าทาเตออะไรเอ่ย คำว่าความสามารถในการเรียนรู้เรียนรู้ใช้คำว่า学习ความสามารถก็คือ能力อ่า ใช้คำว่า学习能力แปลจากข้างหลังไปข้างหน้าเวลาเราแปลภาษาไทยใช่ไหมคะ学习能力学习ก็คือการเรียนรู้学习能力ความสามารถในการเรียนรู้ของเธอ เป็นยังไงคะ ดีมาก ดีมากใช้คำว่าอะไร很好ใช่ไหม他的学习能力很好หรือ他的学习能力非常好非常ก็แปลว่ามากนะคะ非常好非常好อันนี้คือข้อสองอ่ะต่อมาข้อสามเราได้แค่สามประโยคแน่เลย งานนี้ต้องใช้ความสามารถในการสื่อสารงานนี้ใช้คำว่าอะไรเจ้อซื่อก็ได้ นะ เจ้อแปลว่านี้นะคะ เจ้อซื่อมันก็ไม่ใช่งานงานใช้คำว่าซื่อซื่อแปลว่าธุระกิจธุระ ใช้คำว่าอะไรกงจั่วเจ้าก็กงจั่วมันจะต้องมีคำลักษณะนามเข้ามาเกี่ยวข้อง เจ้อเจ้อใช้คำว่าอะไรเจ้อเขียนนี้ เจ้อ เกกงจั่วงานนี้ 这个工作งานนี้ ใช้ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถก็คือ 能力 นะคะ ใช้ความสามารถในการสื่อสาร 需要 คือจำเป็นต้องเนาะ 需要 สื่อสารใช้คำว่าอะไร 沟通 นะคะ 沟通 ก็คือการสื่อสาร 需要沟通能力 ความสามารถในการสื่อสารนะคะอย่าลืมนะแปลข้างหลังจากข้างหน้าเวลาแปลภาษาไทยนะคะเวลาเราเอามาเชื่อมกัน 沟通能力 คำว่า 沟通 แปลว่าสื่อสาร
เข้าใจแล้ว
需要 ต้องจำเป็นต้องนะคะ 需要
เรื่องนี้นะ ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด
需要沟通能力โอเค แอทสี่ห้าหก เอ็ม บี เอส ยู คัดจีนเคอปุ้ย